เดี๋ยวลืม
โอ้ยน่ากินไหมพี่น้อง สุดยอดครับผมหมูแดดเดียวฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บเทลงสาด เทลงถาดเทลงถาด เดี๋ยวจะส่งลูกค้าครับผม โอ้ยเต็มถาดเลยพี่น้องโลนึง หลายครับ สุดยอดครับผม ข้าวเหนียวมาจับมาเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้ลุงแอ๊กหั่นเรียบร้อยแล้วครับหมูนี่3 กิโลนะครับ เดี๋ยว ลุงเอ็กจะพาไปหมักครับผม จะบอกว่าอัตราส่วนการปรุงนะครับว่าใช้อัตราส่วน อะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวไปหมักกันเลยครับผม ส่วนอันนี้ลุงเอ็กก็หมักให้ปนีขยำเรียบร้อยนะครับอันนี้2 กิโลครับผมอันนี้เขาไม่ใส่ชูรสนะครับลูกค้าไม่เอาชูรสนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูเครื่องปรุงก่อนกันก่อนนะครับนี่ครับก็จะมีเมล็ดผักชีปั่นครับผม3 กิโลนะครับหมู3 กิโลครับผมกะเอาครับผมไม่มีปัญหาครับใส่เยอะก็หอมเยอะ แล้วก็มีกระเทียมปั่นนะครับ กระเทียมนี่ก็กะเอาครับผมไม่ต้องตวงนะครับ ใส่ได้ครับผมไม่มีปัญหาครับผม อันนี้ปนีขยำเสร็จแล้วครับผมหมักไว้5 นาที10 นาทีเดี๋ยวออกตากนะครับอันนี้ไม่ใส่ชูรสครับผม เดี๋ยวลุงเอ็กจะมาแจกสูตรนะครับหมูแดด เดียวสูตรภัตตาคารร้านอาหารนะครับวันนี้ครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับผมซอสหอยนางรมนะครับซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวก็ได้นะครับซีอิ๊วขาวครับผม ก็จะมีน้ำตาลครับผมแล้วก็จะมีชูรสครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปหมักกันเลยไปดูว่า1 กิโลลุงเอ็กใช้ปริมาณ เครื่องปรุงอะไร เท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นี่ครับเมล็ดผักชีที่เราปั่นไว้ใส่ลงไปครับผมกะเอานะครับอันนี้หมู3 กิโลนะครับ ใส่ลงไปโลดพี่น้องใส่หลายๆยิ่งหอมครับผม ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับผม กระเทียมที่เราปั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปกระเทียมนี่ก็กะเอาครับผม ไม่มีปัญหาครับกระเทียมกับเมล็ดผักชีนี่ใส่ได้ครับผมไม่ต้องตวงนะครับ ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วครับผมตามด้วยนี่ครับ น้ำมันหอยครับผมกะเอานะครับอันนี้ไม่ต้องตวงเหมือนกันครับผม เดี๋ยวจะดูสิ่งที่เราต้องตวงนะคือซอสกับน้ำตาลนะครับนี่ใส่พอประมาณครับผม เสร็จแล้วครับผม ของแซ่บของนัวใส่ลงไปนะครับถ้าลูกค้าบอกไม่เอาชูรสลุงแอ๊กก็ไม่ใส่ให้นะครับ นี่หมู3 กิโลนะครับใส่พอประมาณเล็กน้อยครับผม ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับผมน้ำตาลนะครับตวงแบบนี้เลยนะครับ ช้อนแบบนี้ตักขึ้นมาเต็มๆนะครับ ใช้2 ช้อนครึ่งต่อ1 กิโลนะครับอันนี้หมู3 โลช้อนที่2นะครับ ช้อนที่3ช้อนที่4ช้อนที่5ช้อนที่6 6ช้อนแล้วนะครับแล้วก็บวกไปอีกครึ่งช้อนนะครับ1กิโล2กิโล3กิโลคือพูดง่ายๆครับผมน้ำตาลใช้2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลอันนี้หมู3กิโลลุงเอ็กก็ตวง ช้อนเต็มๆ6ครั้งและมาตวง ครึ่งช้อนอีก3ครั้งครับผมโอเคนะครับ ตามด้วยนี่ครับ ดูแบบยาวๆเลยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับผมใช้ นี่ครับกระบวยแบบนี้นะครับ ใช้2กระบวยครึ่งนะครับต่อ1กิโลครับผม2กระบวย3กระบวย4กระบวย5กระบวย6กระบวยครับผม2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลอันนี้หมู3โลนะครับตวงเหมือนน้ำตาลเลยครับผม แล้วอีกครึ่งหนึ่งครับผม1 2 3ประมาณนี้ครับผมอัตราส่วนเป๊ะๆเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผมมาถึงนี่ครับซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวก็ได้นะครับ เราจะใช้1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ1กระบวย2กระบวยครับผม3กระบวยครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง1 2 3นี่ครับหมู3กิโลนะครับเข้าใจไหมครับนี่ครับซอสแม็กกี้ สรุปแล้วซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียว1กระบวยครึ่งต่อ1กิโล ซีอิ๊วขาวนะครับ2กระบวยครึ่งต่อ1กิโล น้ำตาล2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลตามที่ลุงเอ็กบอกเลยนะครับรสชาติจะออกมาเป๊ะๆเลยครับผม เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับผมปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการ คลุกเคล้านะครับให้เครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันครับผม สูตรลุงเอ็กนี่ทำตามได้เลยนะครับรับรองรสชาติเป๊ะๆครับผม เป็นสูตรทางร้านอาหารนะครับที่ลุงเอ็กเคยทำมานะครับร้านอาหารหรือภัตตาคารครับผมมันจะออก เค็มๆหวานๆอร่อยครับผมหมูแดดเดียวนะครับ นี่ครับเราก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับผมให้เครื่องปรุงมันเข้ากันนะครับ เนี่ยคลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับผมพอมันได้ที่มันจะออกเหนียวๆนิดนึงนะครับมันจะเหนียวน้ำตาลนิดนึงนะครับสังเกตง่ายๆครับผม เสร็จแล้วก็จะหมักไว้ประมาณ5นาทีถึง10นาทีแค่นั้นนะครับแล้วนำออกตากได้เลยลุงแอ๊กไม่ต้องหมักข้ามคืนครับ เมื่อหมักได้5นาที10นาทีก็นำออกตากได้เลยครับผมหมูแดดเดียวนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ ฝีมือลุงเอ็กพาแซบคนหมักนะครับส่วนปลาเกลือนี่จะเป็นของป้านี อันนี้ที่ว่าไม่ใส่ชูรสนะครับอันนี้2กิโลครับผมลูกค้าไม่เอาชูรสลุงเอ็กก็ไม่ใส่ให้นะครับตากเรียบร้อยครับผม ส่วนอันนี้ป้านีกำลังตากครับผมอันนี้ใส่ชูรสเล็กน้อยครับผม นี่ครับ
ตากมันทีๆหน่อยก็ได้
นี่ครับ นี่คนตากนะครับ นู่นครับไม่ใช่น้อยๆนะครับออเดอร์ดูเอาพี่น้อง นู่นครับปลาเกลือเป็นฝีมือป้านีนะครับนี่ครับหมูแดดเนื้อแดดฝีมือลุงแอ๊ก เนื้อแดดก็มีครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับออเดอร์ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนื้อแดดอีก 2-3 กิโลครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีปลาสลิดดูสีสันปลาสลิดตัวเบ้อเร่อนะน่ากินมาก เป็นฝีมือป้านีนะครับปลาเกลือครับผม มีปลาช่อนครับผมนี่ได้ปลาช่อน1กิโลเองนะครับแต่ปลาดุกกับปลาสลิดเยอะครับผม ปลาดุกนี่5โลครึ่งนะครับ ปลาสลิดนี่7กิโลครึ่งครับวันนี้ขอบคุณออเดอร์ปังๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับวันหยุดรับออเดอร์ครับผม นี่ครับแห้งเรียบร้อยแล้วครับหมูแดดเดียวฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับก็เก็บใส่ถาดครับผมเตรียม ซีลนะครับ ซีลสุญญากาศส่งลูกค้าครับผมสวยงามครับผม
เออ
หมูแดดเดียวครับผมนี่ครับทำส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวก็จะทอดส่งลูกค้าด้วยครับผม
ไอ้ ใบบัวแดงลูกไปก็ขึ้นรถมาหาฉัน แล้วไปก็เลยที่ แผงเลย เป็น40 แสนใช่ไหมมันไม่เคยได้เลย
อันนี้ทอดส่งลูกค้านะครับบริการทอดฟรีครับผม
ไม่เคยได้แต่ที่มันเคยมามันเคยมา
สีสันใกล้จะได้แล้วครับผม นี่หมู
อย่างนี้
แดดเดียวฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ 1กิโลครับผมทอดฟรีครับส่งลูกค้าครับ
มันมามันก็เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อย เขาพูดว่ากีฬามันก็ไม่
เลยอ่ะ
เออไม่เอา
รู้รู้ไอ้ที่คนโรงพยาบาล
เสร็จแล้วครับผมน่าจะได้แล้ว เหลืองสวยครับผม
มันก็ต้องทำงานอย่างเงี้ย
ไอ้ถึงเรื่องของกิน
เออมันไม่มาไม่เป็นไรปีนึงเย็น อ่ะหมวกเอาไป
เสร็จเรียบร้อยครับผมตักผักลงถาด
เห็นแต่เสื้อหมวกไม่เห็น
นี่ครับวันหยุดรับออเดอร์นะครับจัดส่งลูกค้าครับผมหมูแดดเดียว5กิโลวันนี้5โลครึ่งครับผม มีหลายอย่างเลยครับวันนี้ อันนี้ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม บริการทอดฟรีครับผม ในถาดนี่1กิโลนะครับเยอะแยะมากมายเลย ปลาดุกครับผม ดูนะครับ นี่ครับวันนี้ทอด หลายโลอยู่นะครับประมาณ3กิโลครับผมแล้วก็ส่งแบบสด2กิโลครึ่งครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม สีสันอาจจะไม่สวยนะครับ ดูอย่างนี้เพราะว่ามันย้อนแสงครับผม แสงไม่ได้นะครับ นี่ครึ่งโลนะครับ วันนี้โอ้โหทอดเยอะเหมือนกันครับ มาเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายครับผม สุดยอดครับ มันก็จะติดกระทะหน่อยนะครับ เพราะว่าลุงแอ๊กหมักใส่น้ำมันหอยและลุงแอ๊กตากไม่ใช่ตากจนแห้งแก๊นะครับลุงแอ๊กไม่ตากแบบนั้นนะครับ มันจะแข็งครับผมลุงแอ๊กตากพอมันหมาดแล้วมาทอดครับผม นี่ครับ มันอาจจะติดกระทะดูไม่สวยนะครับ แต่ทอดออกมาแล้ว สีสันน่าเจี๊ยะมากครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ พอตักออกจากกระทะแล้วก็สวยครับผม ข้าวเหนียวมาพี่น้อง ตำบักหุ่งจักครกเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแจกสูตรกันฟรีๆไปเลยครับ
คักขนาดครับผม
สูตรภัตตาคารร้านอาหารนะครับ หมูแดดเดียวครับผมจัดส่งออเดอร์หลายอย่างนะครับ
อันนี้ครึ่งโลนะครับ ก็ครึ่งโล ส่วนนี้โลหนึ่งครับผม
นี่ครับตามลุงเอ็กพาแซ่บด้วยครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้วันหยุด
บริการทอดฟรีครับผม
นะครับ เป็นอาชีพเสริมครับผม ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับฝีมือลุงแอ๊กพาแซ่บครับผมทอดให้ลูกค้าเหมือนกันครับผม
สวัสดีครับ
น่าจะได้แล้วครับผม ดูครับ ตอนทอดนะติดกระทะไม่สวยนะครับ เพราะว่าลุงแอ๊กหมักซอสครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเหนียว น้ำตาลด้วยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าทอดออกมาแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ คนละอย่างเลยสีสันนะครับ